มีคนถามมาหลายคนเป็นหยังกันไงออด
อ๋อ เป็นหยังครับบ่ได้เป็นหยังเลยครับ
ไม่หมายถึงว่าญาติพี่น้องได้เป็นไหม
ไม่ไม่ได้เป็นอะไรกันเลยครับเอ่อ
เพราะว่าเพราะว่าหน้าเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรกันครับ มารู้จักกันตั้ง แค่เข้ามาสาวน้อยครับไม่ได้รู้จักกันมาก่อนครับ
อ๋อ ไม่รู้จักกันมาก่อนเนาะ
งั้นครับ มารู้จักกันงาน สาวน้อยครับผม
รู้จักกันในฐานะเพื่อนร่วมงานใช่ไหม
ครับ พี่กับน้องครับ
เป็นพี่ครับดอกเนาะ
แม่นครับ
โอเคครับ
ครับ
โปรดทั้งใจแค่เธอไม่เคยมี รู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบนฟ้า แสนไกล รักเธอได้มากกว่านั้น
ขอบคุณที่เกิดมาให้รักนะ ในวันที่โลกใจร้ายก็คงมีแต่เธอเท่านั้นแหละที่ทำให้ยิ้มได้นะ อยากให้รู้ว่าการมีอยู่ของเธอมันพิเศษมากๆ
ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ คนอีกเป็นล้าน